ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในค่ำคืนนี้นะคะสิ่งที่เราจะพูดนะคะในต้นรายการของค่ำคืนนี้ก่อนที่จะเข้าถึงหัวข้อและให้ทุกๆคนได้ตระหนักรู้เรื่องชีวิตของทุกคนด้วยตนเองถ้าคุณรู้ว่า เส้นเลือดในร่างกายของคุณ มีความยาวเมื่อชำแหละออกมาแล้วจะยาวถึง หกหมื่นสองพัน ไมล์ หรือจะเป็นเส้นเลือดนะคะของร่างกายมนุษย์หนึ่งคน สามารถที่จะพันรอบโลกได้ถึง สองจุดห้า เท่าของเส้นรอบวงของโลกค่ะ คุณเห็นหรือยังว่าธรรมชาติที่มอบชีวิตให้คุณ ให้มาใช้ในร่างกายความเป็นมนุษย์นั้นน่ะรักคุณแค่ไหน ถักทอเรียงร้อยกว่าจะมาเป็นร่างกายได้นำในเรื่องราวเส้นเลือดที่จะเข้าไปสู่กระบวนการนะคะขั้นตอนในการที่ทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้และก็เป็นแบบปกติสุขหรือไม่ปกติสุขที่คุณก็ทำด้วยตนเองนั่นแหละนะคะมันเป็นเรื่องราวของสิ่งละอันพันน้อยในร่างกายนี่เฉพาะเส้นเลือดนะ ยังไม่รวมอย่างอื่น เรื่องสมองนี่ก็พูดมาพอสมควรแต่ยังไม่ลงรายละเอียดนะคะวันนี้นะคะในเรื่องต้นไลฟ์นะคะก็มอบให้ทั้งทุกช่องทางนะคะในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนี้กับนะคะทุกคนทุกท่านที่ YouTube และก็ทุกๆสื่อนะคะที่เจอกันนะคะบอกเลยว่าเส้นเลือดของคุณยาวถึง หกหมื่นสองพัน ไมล์หรือนำเส้นเลือดนั้นอ่ะพันรอบโลกได้ สองจุดห้า เท่าค่ะนะคะแล้วคุณจะคิดนะคะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ไม่ต้องมาเชื่อมันทอยจี้มันทอยจี้ก็เพิ่งเปิดจาก Google ดูเหมือนกันคุณเข้าไปดูได้และถ้าคุณจะหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าเส้นเลือดเนี่ยมันมีความยาวถึง หกหมื่นสองพัน ไมล์หรือไม่ก็ไปหาสืบค้นเพิ่มสืบค้นเพิ่มได้ยุคนี้สมัยนี้นะคะองค์ความรู้เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเรียนจากห้องเรียนนะคะมหาปัญญาสากลก็เหมือนกันไม่ต้องไปฝึกที่ไหนทุกอย่างมีอยู่แล้วในตัวคุณนะทุกอย่างมีอยู่แล้วในตัวคุณคลังมหาสมุทรทองคำอยู่ในตัวคุณไม่จำเป็นต้องยัดหนังสือเข้ามาใส่นะคะแต่ ดี เอ็น เอ ของคุณประสบการณ์ในเรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิดบนชีวิตใน ในความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่รู้ไม่มีใครมาการันตีหรือมาใครมาบอกว่าคุณเกิดมาเท่าไหร่ต่อแต่สามารถที่จะรอนักวิทยาศาสตร์นะคะพิสูจน์ได้จาก ดี เอ็น เอ ในหยดเลือดเพียงแค่หยดเดียวเดี๋ยวจะมีแล้วนะคะเร็วๆนี้ทุกคนจะได้รู้ว่าใครเกิดมาบนโลกมนุษย์มนุษย์ใบนี้กี่รอบของชีวิตจากการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของแต่ละคนนักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวหาได้อยู่แล้วนะคะแต่วันนี้น่ะนะคะก่อนที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะเรามาดูปัจจุบันนี้เราจะใช้ประโยชน์อะไรนะคะเราจะใช้ประโยชน์อะไรนะคะกับการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะและไปสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการนี่คือหน้าที่ของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ ของขวัญและหัวข้อในวันนี้คือคุณจะรวยคุณจะต้องซ้อมรวยก่อนที่จะรวยจริงด้วยวิธีนี้เท่านั้น คุณฟังไม่ผิดนะคุณต้องซ้อมรวยก่อน นะถ้าคุณไม่ซ้อมรวยแล้วถึงเวลารวยคุณจะรักษามันไม่อยู่วันนี้เมนทอจี้ก็เจอสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะ พุ่งมาบ่นกับเมนทอจี้แป๊บแป๊บอะโอ้ยเนี่ย เมื่อปีที่แล้วหนูดวงขึ้นมากเลยนะคะแล้วตอนนี้นะหนูก็ดวงตก <laughs> อันนี้คือเมนทอจี้ก็ให้ให้ให้กำลังใจให้คำว่าเอาน่ะคุณเคยเป็นผู้ที่เคยจับเงินก้อนโตๆมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ได้จับอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเพราะอะไรพลังงานที่มันเคยนะคะอยู่ในจุดนะคะขับเคลื่อนพลังงานที่เคยจับเงินเยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานที่คุ้นเคยกับช่องทางที่จะได้เงินเยอะๆนะคะถึงเวลาที่หล่นลงมาและตั้งสติได้เดี๋ยวมันก็ปั่นพลังงานขึ้นไปอีกนะคะตัวตัวอย่างที่จะเห็นได้ชัดนะคะก็คือเอ่อคุณคุณอะไรนะคุณตัน อิชิตันนั่นแหละนะคะเออไม่ใช่เขาไม่เคยล้มเหลวนะเขาล้มเหลวล้มละลายด้วยแล้วตอนนี้ก็กลับมารวยอีกและกลายเป็นการรวยที่ยั่งยืนเพิ่มขึ้นเพราะฉลาดแล้วไงฉลาดในเรื่องการที่ได้ประสบการณ์เก่านะคะแล้วก็ใช้ระบบในเรื่องการบริหารใหม่ๆเข้ามาอุดรอยรั่วที่เคยพลาดในอดีตนึกออกไหมนี่คือสิ่งที่ คนรวยเขาจึงไม่ได้กลัวในเรื่องราวการเริ่มต้นใหม่แต่นะคะคนอย่างเราเราก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ต้องซ้อมรวยก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยเราโชคดีนะที่เรายังไม่ต้องสูญเสียอะไรเข้าใจไหมคะเราไม่ต้องเอ่อลงทุนและขาดทุนอะไรไม่ต้องไปซ้ำรอยของคนอื่น แต่จงใช้ของขวัญของวันนี้เอาไปใช้กับชีวิตและก็ไปสร้างความรวยอย่างยั่งยืนโดยไม่มีขาลงเลยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะในสิ่งที่ เอ่อจะซ้อมรวยก่อนรวยจริงก็คือใช้จงใช้จิตของคุณเนี่ยไปมีประสบการณ์สอนกายภาพฟังให้ดีนะคะจงใช้จิตของคุณนะคะไปมีประสบการณ์เพื่อที่จะสอนกายภาพให้นะคะเซลล์ในร่างกายได้รับรู้ว่าคุณปรารถนาอะไรในอนาคตนะคะ แล้วก็ให้นะคะความความความรู้สึกของคุณเนี่ยคุ้นชินกับสิ่งที่คุณไม่เคยมีมาก่อนคุณไม่เคยจับต้องมาก่อนหรือคุณไม่เคยได้รับมาก่อนนั่นคือสิ่งที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นในอนาคตถ้าสิ่งที่คุณปรารถนาในอนาคตในอนาคตมันเป็นสิ่งที่เคยมีมาแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณอยากจะต้องมีสิ่งนะคะที่คุณเคยมีมาแล้วอีกนึกออกไหมคะมันมีแต่นะคะเคยมีแบบนี้และต้องการได้สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีคุณถึงตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิตนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะแบบชนิดรวดเร็วเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีการดึงดูดที่เขาเรียกว่า กฎแรงดูด กฎแรงดึงดูดนั่นแหละนะคะซึ่งเป็นกฎธรรมชาติและเป็นกฎที่ดังมาก แต่วิธีการเคล็ดลับนะคะสำคัญที่สุดที่คุณจะได้นะคะเรื่องนี้อย่างรวดเร็วคุณจะต้องใช้จิตเป็นนายคือจิตเป็นนายนายต้องทำไงนายต้องรู้ก่อนถึงจะมาบอกเปล่านะคะนายต้องไปมีประสบการณ์ก่อนนายต้องนำร่องก่อนนายต้องคุ้นเคยก่อนและนายก็มาสอนบ่าวที่เป็นกายให้รับรู้ว่านี่ร่างกายจ๋าเนี่ยจิตเนี่ยต้องการความปรารถนาที่ประสบสุขความสำเร็จและร่ำรวยมั่งคั่งนะต้องการอยู่ในสถานที่แบบนี้นะต้องการมีชีวิตแบบนี้นะนี่คือเป็นเรื่องราวของจิตเนี่ยนะคะเพื่อที่จะมีประสบการณ์และไอ้วิธีที่มีประสบการณ์นะคะให้ได้ในเรื่องของจิตมันเป็นเรื่องราวของการใช้จินตภาพ จินตภาพคุณฟังไม่ผิดก็อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะทุกเรื่องที่อยากรู้ทุกเรื่องที่อยากได้ทุกเรื่องที่อยากเป็นมันจะต้องเห็นภาพในหัวได้ชัดเจนเมื่อคุณเห็นภาพในหัวชัดเจนคุณกำลังสร้าง master plan และคุณเห็นภาพในหัวบ่อยๆในหัวของคุณในสมองของคุณเมื่อมันเห็นว่านะคะตัวคุณเองสร้างนะคะมโนภาพจินตนาภาพในสิ่งที่คุณต้องการแล้วเนี่ยสมองคุณมันเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารเลยมันจะปัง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 นะคะมันจะก๊อปปี้ในเรื่องราวของนะสิ่งที่คุณเห็นในหัวคุณอะภาพในหัวแล้วก็ทำงานอย่างรวดเร็วมากนะคะเคยฟังเรื่องนี้ไหมนิวรอนในหัว นะคะแอ็กซอนนะคะ neuron เนี่ยเป็นตัวป้อนคำสั่งให้แอ็กซอนแอ็กซอนนั่นแหละมันเป็นเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารที่มันเป็นประจุไฟฟ้าแล้วมันก็ส่งคลื่นนะคะความที่เอ่อเห็นภาพไปสู่จักรวาลไปสู่สนามพลังงานที่เชื่อมโยงต่อชีวิตทุกๆคนคือทุกๆคนน่ะคุณไม่ได้ยืนอยู่นะคะบนโลกอย่างลำพังโดยไม่มีพลังงานอุ้มชูนะคะตอนนี้พลังงานล้อมรอบคุณแล้วก็ทะลุทะลวงอยู่ในตับไตไส้พุงของคุณทั้งหมดเลยอันนี้คือธรรมชาติของชีวิตนะคะอันนี้คุณต้องยอมรับต้องยอมรับนะคะว่าเอ่อเราอยู่ในเรื่องเราอย่าหลอกตัวเองอีกตื่นตื่นตื่นนะตื่นตื่นนะคะอย่าหลอกตัวเองว่าเอ่ออัตตาตัวตนมันจะช่วยปกป้องฉันไม่มีอะไรมาทุลุทะลุทะลวงตับไตไส้พุงฉันได้เลยไม่มีแล้วนะคะนักวิทยาศาสตร์นี่ทำไมขึ้นไปอวกาศถึงต้องใส่เสื้อนะคะใส่เสื้อชุดอวกาศนะคะเพราะว่า บรรยากาศของนะคะบนข้างบนนะคะข้างบนเหนือบรรยากาศของโลกเนี่ยบรรยากาศของโลกนะคะถ้าบรรยากาศของโลกก็คือจากผิวโลกนะคะเหนือขึ้นไปอีกประมาณจำไม่ได้กี่กิโล <laughs> นะคะคือถ้าคุณบอกอ่าถ้าคุณจะรู้ว่า นะในเรื่องราวของเอ่อชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็เขาให้พิจารณาถึงเครื่องบินนะคะความสูงนะคะความสูงของเครื่องบินเขาจะจะต้องนะคะเขาเรียกว่าเขาจะต้องนำหัวเครื่องบินพุ่งสูงขึ้นเพื่อไปเหนือนะคะบรรยากาศของโลกแล้วถึงจะสามารถนะคะบินอ่าบิน บินบินไปทั่วโลกได้เพราะถ้าไม่บินเหนือชั้นบรรยากาศของโลกนะก็ถูกดึงตกในพื้นดิน นึกออกไหมนี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษผู้คิดค้นเรื่องเครื่องบินอ่ะเขาคิดได้ว่าถ้าเขานะคะสามารถนำเครื่องบินนะส่งนะคะเครื่องบินขึ้นไปเหนือบรรยากาศโลกเขาก็สามารถที่จะบินนะคะได้แล้วทุกวันนี้และก็บินทั่วโลกมากี่ปีแล้วอะนะคะนี่คือสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดจากการซ้อมในใจซ้อมในสิ่งที่ปรารถนาซ้อมในการที่อยากได้นะคะอย่างพี่น้องตระกูลไรเขาก็ซ้อมในใจว่าเขาอยากจะมีเครื่องบินบินเหนืออากาศเดินทางแล้วเขาก็ซ้อมจากการลงมือทำนะซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกจนทุกวันนี้นะคะจากการที่พี่น้องสองสองพี่น้องตระกูลไรเนี่ยคิดค้นอยากจะมีเครื่องบินก็ทำให้เรามีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเครื่องบินลำใหญ่เครื่องบินเที่ยวรอบโลกโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของทุกคนต้องซ้อมกันหมดคุณอยากเป็นอะไรคุณต้องซ้อมก่อนอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์ กว่าเขาจะเป็นน้องเขาจะเป็นศิลปินดังระเบิดระเบ้อตอนนี้น้องเขาก็ซ้อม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 อีกจนกระทั่ง เชี่ยวชาญในการออกลายเส้นการเต้นนะคะแบบที่ผู้คนนะคะตกตะลึงในการที่ใช้ร่างกาย body ของเขานะคะแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลก็จากการซ้อมนะคะดังนั้นมันไม่มีอะไรเลยที่คุณจะไม่ซ้อมและจะเกิดความเชี่ยวชาญเหมือนตอนเด็กๆคุณหัดเขียนกอไก่ข้อไข่ข้อขวดข้อควายก่อนที่คุณจะไล่กอไก่ขอขวดคอควายคุณเขียนกอไก่หนึ่งตัวน่ะกี่รอบนะคะไอตัวคัดมืออ่าคัดลายมืออ้อยลากไปตามเส้นนะลูกขึ้นไปอย่างนี้นะลูกเนี่ยเหวี่ยงมาตรงนี้นิดหนึ่งออกมาตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วขึ้นมาโค้งมนแล้วก็ลากลงเป็นกอไก่กว่าจะเป็นกอไก่ได้นะคะอ่าวัยอนุบาลน่ะนะคะวัยอนุบาลเป็นกี่หน้าหน้าหนึ่งมีกี่ตัวกว่าคุณจะได้เขียนกอไก่และไอการเขียนตรงนี้แหละมันก็ปักเข้าไปในสมองคุณว่าหน้าตาแบบนี้และวิธีการเขียนแบบนี้มันคือกอไก่ก็ต้องการซ้อมก่อนซ้อมเพื่อที่ให้คุณจะได้นำในเรื่องอักษรนะคะกอไก่กอกาเอามาผสมกันนะคะเป็นแม่กบแม่กาแม่กงแม่เกยนะคะสารพัดเนี่ยที่เป็นภาษาไทยส่วน about English English language นะคะ you have to practice uh, let's start from A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z แล้วแต่ครูใครจะสอนนะคะตอนเด็กๆก็จะบอก X Y Z อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือนี่คือสิ่งที่เราทุกคนซ้อมก่อนซ้อมจากสิ่งที่เป็นเบสิกพื้นฐานซ้อมจากสิ่งที่มัน advance ขึ้นซ้อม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 นะคะเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเพจกูรูนะกูรูทุกเรื่องแล้วก็ TikTok ก็ซ้อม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 เรื่องการที่จะมอบนะคะความรักความเมตตามอบในเรื่ององค์ปัญญาให้กับพวกเรานี่คือการซ้อมนะคะ <laughs> นะคะก็เรื่องราวของทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เราจะลงมือทำ learning by doing สิ่งที่เราเรียนรู้นะคะสิ่งที่เราเรียนรู้และฝึกตนอยู่นะคะและในขณะที่ระหว่างเรียนรู้ฝึกตนแบ่งปันไปเลยนะคะเพราะเราก็มีเจตนาในการที่จะนำในเรื่องราวของให้เห็นว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ทุกคนก็สามารถนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างในระหว่างทางนะคะการเรียนรู้นี้มาเป็นประโยชน์แบ่งปันกับผู้คนได้เพราะมันยังไงก็เติบโตนะคะการที่ทำทุกวันนี้แล้ว ยังไงก็เติบโตมันจะได้มีหลักฐานไทม์ไลน์ว่าวิธีการที่จะไปถึงใน ในในเป้าหมายที่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นรางวัลไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จด้านการเงินไม่ว่าในเรื่องราวชื่อเสียงไม่ว่าเรื่องสุขภาพไม่ว่าเรื่องความสัมพันธภาพเรื่องต่างๆที่มันเป็นความสมดุลรออยู่ปลายทางเพราะการฝึกของเราในวันนี้นะคะเป้าหมายปลายทางมันคือการเดินไปสู่ความสมดุลความสมบูรณ์ที่เป็นตัวดั้งเดิมนะคะเป็นจิตดั้งเดิมของเราตอนนี้ก็คือวินเป็นวิธีการ transform นะคะ transform ของนะคะการที่จะชำระเครื่องที่ร้อยรัดจะสะสางเครื่องพันธนาการ และจะทำให้นะคะสภาวะความรู้สึกกลับไปเป็นตัวเป็นดวงจิตดั้งเดิมที่ลงมาจุติใหม่ มันก็มีหน้าที่เท่านี้แหละนะคะดังนั้นเนี่ย เมื่อกลับไปสู่ในตรงนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องราวอะไรที่มันบดบังตาเราอะไรที่เป็นไปบดบังปัญญาเราอะไรที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ ไม่สามารถนะคะเขาเรียกว่าข้ามสิ่งกีดขวางของตัวเราได้ อันตรายมากนั่นก็คือตัวอัตตาเรา นะคะตัวอัตตาเรามันพาไปเราพาเราไปโง่เขลา อับปัญญานะคะ สิ่งที่เราจะใช้ในด้านปัญญามันกลับกลายเป็นว่ามันมีทั้งหมดแล้วอยู่ในตัวเราแต่โดนทับถมด้วยนะคะในเรื่องราวของอัตตาที่คิดว่าตัวกูเป็นของกูนะคะเลยไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เปิดใจที่จะนะคะศึกษาเรื่องเส้นทางของปัญญาเลยเพราะปัญญาจับต้องไม่ได้ จับปัญญามองไม่เห็น ไอสิ่งที่จับต้องไม่ได้สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะเขาเรียกปัญญา สิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่มองเห็นมันเป็นผลลัพธ์ของการสร้างในอดีตเรียบร้อยนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจและในนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าถ้านะคะใครต้องการที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างเร็ววันนะคะยกเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันเพราะเมนทอจี้เจอบทเรียนนี้สองครั้งน่าจะเป็นเหตุที่ให้เราพูดเรื่องนี้และเป็นเหตุที่ให้ทุกคนได้นำเทคนิคนี้ไปใช้ไม่ว่าใครก็ตามนะคะจะเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องใดมาก่อน ก็ตามในปัจจุบันนี้อันนี้เมนทอจี้ยกเคสนะคะวันนี้ก็ตะคริว ตะคริว ตะคริวนะคะเกิดขึ้นกับเท้าข้างซ้ายอีกแล้วนะคะแล้วเป็นสองครั้งในช่วง น่าจะไม่เกินสิบวันนะคะ ตะคริวข้างซ้าย จากการที่ไปเดินทะเลนะคะเดินทะเลด้วยเท้าเปล่านะคะแล้วก็กลับมาปรากฏว่าเกิดตะคริวกินนะคะใครมีประสบการณ์เรื่องตะคริวกินก็จะรู้ว่า ก็ก็ก็พอพอสมควรเลยนะมันก็นะคะมันมีความรู้สึกเดี๋ยวเวลามันตะคริวกินนะ อ่าความตระหนกตกใจมันก็พุ่งขึ้นมาสู่กลางขั้วหัวใจคืออารมณ์ความรู้สึก แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะไม่คุมสติให้ดีมันก็ส่งความรู้สึกนี้ไปที่สมอง ถ้าเมื่อความตระหนกตกใจที่คุณไม่มีสติคุณไม่สามารถ control ความรู้สึกคุณได้คุณก็จะตีความเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายส่งสมองสมองมันก็จะวิตกจริตใหญ่เลยนะคะมันก็จะวิตกจริตใหญ่เลยสิ่งที่นะคะต้องจะทำให้คุณน่ะตะคริวหายภายในสองนาทีเดี๋ยวจะบอกหนึ่งนาทีแล้วจะเวอร์ นะภายในสองนาทีสองนาทีนี้พอเหมาะ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือนะ อ่าเมนทอจี้ใช้ประสบการณ์ตัวเองสิ่งที่เมนทอจี้ทำก็คือนะฮะ จับหน้าอกตัวเอง นะแรกๆตกใจก็จับขาตัวเอง นะจับขาตัวเองคือบีบนวดขาพอบีบนวดขามันก็ไม่หายนะคะเมื่อสติมาอีกอีกระดับหนึ่งก็จับที่หน้าอกตัวเองพอจับที่หน้าอกตัวเองเสร็จปุ๊บนะคะสิ่งที่ทำก็คือ สูดลมหายใจเข้าลึกๆคือตั้งสติ สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วออกยาวๆมันก็ยังไม่ทันหายนะคุณก็ต้อง เชื่อมั่นเชื่อใจในพลังงานตัวเองเชื่อมั่นเชื่อไปในกระบวนการผลิตนะคะ สารเคมีในตัวเองนั่นก็คือสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ออกยาวๆ นะคะแต่ในจินตนาภาพคุณจะต้องเห็นภาพ ตัวคุณเองที่สุขสบายดี หรือถ้าคุณมองเห็นตัวเองไม่ชัด ให้มองเห็นภาพเด็กที่คุณรู้สึกสุขใจ เด็กที่คุณรู้สึกนะคะหูยทำไมเด็กมันแข็งแรงจังเลยวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนานอันนี้เมนทอจี้ก็เล่าประสบการณ์จริงไม่โกหกแล้วกันเนาะ ไม่โกหกเลยโอเคให้เคลียร์นะจีจี้โอเค คือสิ่งที่เมนทอจี้จินตนาการคือเห็นเด็กวัย เพิ่งเดินเพิ่งหัดเดินอะวัยเท่าไหร่อะหนึ่งขวบไหมเออ เขาเพิ่งหัดเดินนะคะแล้วเมนทอจี้ไปถ่ายรูปกับเขาแบบไปเล่นกับเขาสนุกสนานมากในใจเนี่ยชอบเด็กคนนี้มากเลยมีความรู้สึกว่าทำไมเด็กคนนี้น่ารักแล้วเด็กนะคะเดินต่อแตะต่อแตะนะคะแล้วก็เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงไม่มีวันเหนื่อยเดินไปตรงนั้นก็ออกไปตรงนี้เดินไปตรงนี้ออกไปตรงนั้นคือในสมองเห็นภาพ เด็กเดินอย่างมีความสุขเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นแบบเนี้ยต้องเดินได้แบบเนี้ยมีความสุขแบบเนี้ยเดินคล่องได้แบบเนี้ย ประมาณ เมนทอยที่ใช้คิดว่าประมาณหนึ่งนาที นะคะ สมองเนี่ยนะก็คือเราต้องแฮกสมองแหละคือสมองเนี่ยถูกแฮกทันทีว่าเรา ปวดที่กายเท้าเราเป็นตะคริว แต่ในภาพในสมองเราเห็นนะคะ ว่าเราสุขใจกับการที่เห็นเด็กเดินอย่างมีความสุข ความสุขที่มันเกิดจากการสั่งจากความรู้สึกนะคะจิตเป็นนายนะ ความรู้สึกคุณสั่งว่าคุณมีความสุขกับการเห็นเห็นเด็กเดินเดินอย่างคล่องแคล่วว่องไวเดินอย่างสนุกสนาน สารเคมีที่ถูกส่งอ่าที่ส่งที่ส่งเข้าไปข้อมูลไปที่สมองสารเคมีมันก็จะหลั่งตรงกับที่เรามีความรู้สึกกับภาพในหัวของเราแล้วก็มาหล่อเลี้ยงกายเราให้หายเป็นปลิดทิ้ง อันนี้เป็นประสบการณ์เมนทอจีสองครั้งแล้วคิดว่าพลังงานธรรมชาติต้องการให้เมนทอจีเล่าเรื่องนี้และเรื่องนี้เป็นการเล่าด้วยความรักให้พวกเราถ้าเกิดใครมีญาติผู้ใหญ่หรือตัวคุณเองเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องไหนก็ตามคุณสามารถเอาสิ่งที่เมนทอจีเล่าเนี้ยเอาไปลองใช้ไม่เสียหายนะคะดีกว่าคุณทนทุกข์ทรมานดีกว่าที่คุณจะทนเจ็บปวดกับสิ่งที่คุณเป็นโรคหรือญาติผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักสุขภาพไม่ดีคุณเพียงแค่หาวิธีเกาคำพูดของเมนทอจีและกระบวนการในขั้นตอนที่เมนทอจีเล่าตรงเนี้ยเอาไปบอกต่อได้เลยและนี่คือความสัตย์จริงว่าเมนทอจีหายจากความเป็นตะคริวกินในเวลาอ่ะไม่เกินสองนาทีด้วยขั้นตอนที่พูดมาทั้งหมดสองครั้งแล้ว นะคะคือตะคริวค่อนข้างจะมามามาอยู่เรื่อยๆมาเป็นเรื่องราวของการที่ให้บททดสอบและให้แนวทางในการที่จะสร้างชีวิตใหม่ในทุกเรื่องถ้ากระบวนการนี้มันใช้ได้กับตะคริวกระบวนการนี้มันจะใช้ได้กับทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะเมนทอยบอกเมนทอยจี้ก็บอกตัวเองด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้แหละเป็นขั้นตอนที่นะคะปรมาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณและก็ผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านการใช้กฎแรงดูดสอนกันนักสอนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เจอกระบวนการประสบการณ์ด้วยตัวคุณเองคุณก็จะไม่รู้ว่า how to ถึงจะทำให้ภาพในหัวมันเกิดได้คุณต้องเจอความทุกข์ก่อนคือความเจ็บปวดเพราะคุณรักตัวคุณเองรักอย่างไร้เงื่อนไขที่จะปรารถนาให้คุณเนี่ยมีความสุขความสำเร็จเมื่อคุณเจอความเจ็บปวดจนนะฮะมันจะต้องหาวิธีการที่แก้แก้ปมแก้กลไกเหล่านี้นะคะแล้วคุณก็จะได้รับผลลัพธ์นะคะอันนี้ด้วยใจรักนะคะจงใช้จิตของตัวเองมีประสบการณ์ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการหรือภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาใช้คำว่าจงเป็นมันเลย คุณปรารถนาสิ่งไหนคุณจงเป็นมันก่อนสวมความเป็นความรู้สึกในการเป็นและองค์ประกอบมันจะตามมาอย่างที่ให้คุณได้เป็นอย่างสมบูรณ์แบบนะคะและความเป็นผู้ยิ่งใหญ่มันอยู่แล้วในตัวคุณและความเป็นจิตพุทธะจิตบริสุทธิ์มันก็เป็นอยู่แล้วตั้งแต่เบื้องต้นในตัวคุณดังนั้นตัวคุณเองจึงมีพร้อมสรรพทั้งหมดเหลือแต่คุณเข้าใจว่าคุณเป็นและเป็นมันเลยเท่านั้นเองนะคะขอให้ทุกคนโชคดีหวังเป็นอย่างนี้ว่าทุกทุกวันทุกๆกลไกประสบการณ์ในการใช้พลังงานและประสบการณ์ในการเจริญก้าวหน้าทางด้านชีวิตจากการเปลี่ยนพลังงานจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทุกท่านใช้ชีวิตนะคะในเรื่องเราเหล่านี้โดยต้องไม่ต้องเสียเงินเสียทองถ้าคุณจะฝึกฝนมีนะคะเรื่องราวรายละเอียดที่เป็นทอจีจี้ให้ทุกวี่ทุกวันและคนทั่วโลกก็แบ่งปันข้อมูลทางด้านปัญญาให้ทุกวี่ทุกวันเพียงแค่คุณกดหาและคุณลองฟังและให้ใจ สื่อสารกับข้อมูลที่ทุกๆคนให้พวกคุณด้วยใจ คนที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่นะคะอยู่หน้าจอแล้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเล่าเรื่องเกี่ยวกับปัญญา มันก็เป็นภารกิจหน้าที่ของทุกๆคนที่จะไม่ทำไม่ได้เข้าใจไหมคะไม่ทำไม่ได้มันเป็นเรื่องเราอาจจะเป็นพันธสัญญาอาจจะเป็นเรื่องของภารกิจนะคะดังนั้นทุกๆคนที่ลุกขึ้นมามากมายเหลือเกินนะคะที่ทำหน้าที่เป็น lightworker starseed นะคะผู้แบ่งปันในเรื่องประสบการณ์ชีวิตมีเต็มโลกเลยค่ะไม่ใช่มีน้อยไม่ได้มีน้อยๆนะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยจงเอาไปใช้ไปนะเก็บข้อมูลโน่นนิดนี่หน่อยและเอามาพิจารณาว่าตัวคุณเองจะตื่นรู้ในแบบไหนในสไตล์คุณค่ะขอให้คุณพบแสงสว่างในชีวิตคุณเร็ววันนะคะโชคดีกันทุกคนค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ